5. สลัดความกังวล คือบำเพ็ญจิตใจให้สงบนิ่งจากนิวรณธรรม
สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันวิสาขบูชานะครับ เราก็
การทำสมาธิภาวนานี้ก็คือ
แน่นอนชาวพุทธนะครับจะต้องมาทำบุญ เรามาวัดใกล้บ้านนะครับวัดไกลๆเมื่อกี้ไปมาแล้วรถติดก็ต้องวนกลับมานะครับมาที่วัดนาบุญ
พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเดินทางสายเดียว ปกตินั้น พวกเราพากันเดินทางทั้ง6 สาย
นะครับอยู่ตรงธัญญะ
คือทางตา หูจมูก
นะครับ
ลิ้น
เดี๋ยวเราไปทำบุญกันดีกว่าครับไปเสริมสร้างสิริมงคลให้กับพวกเรา
กายใจของเรา เมื่อไปรับอารมณ์ภายนอกเข้ามา
แล้วก็พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ
ใจก็ไปติดกับรูปบ้าง
ไป
ไปติดกับสัมผัสบ้าง
รับบุญกัน
เมื่อจิตของเราไม่ตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ความสงบที่เกิดจากดวงจิตของเราก็ไม่มี เพราะธรรมะ
Go go go
จริงๆเมื่อกี้เราลงสะพานนู้นแล้วเข้าจอด
นี่ ไหว้พระข้างนอก ไหว้ข้างในนู้นเลยเหรอ นี่ไงไหว้ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไหว้พระ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามช่อง จงพบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการด้วยเทอญสาธุไปจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ผ้าดอกไม้ธูปเทียนอยู่ขวามือครับถวายสังฆทานเทียนด้านในครับ
ครับ หล่อเทียน 3 วันครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส เขาจากไหนวะ ไอ อาหารน่ะ พุทธังแก้วข้า หลังจากที่เราทำบุญ นะครับด้วยความ อิ่มอกอิ่มใจแล้วตอนนี้นะครับบุญได้เต็มเราก็ต้อง นี่ครับ ซื้ออาหารปลามากินกันเฮ้ยไม่ใช่เราก็ต้องไปทำทานต่อนะครับ ป้า ให้น้องๆปลาน้องๆปลา น้องปลาน้องปลานี่นะไม่ใช่น้องปลาที่อยู่คอนโดนะ เดี๋ยวงงว่าน้องปลาไหนน้องปลาไหนบอกน้องปลาที่อยู่คอนโดนี่ฮาเลย นี่ เวลาเราให้นี่เราได้โยนนะฮะ เราให้ทีละเม็ดนะจนกว่าจะหมด ปลาจะได้รู้ว่าตัวไหนกินไปแล้วไม่กินไปแล้วนี่ดูเห็นไหม1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด ซอกนี้ครับซอกนี้ยังไม่มีปลานะเอาซอกนี้เลย นี่เห็นไหม นี่เป็นไงขึ้นตามซอก ดูครับหล่น ตามซอก นี่ไง
นี่หล่นเต็มเลย นั่นน่ะหล่นเต็มเลยนะ
หล่นเต็มเลย ตรงนี้ครับตรงนี้ครับมันตรงนี้ครับตรงนี้หิวรู้สึกจะหิว
ก็มีให้อยู่ นี่กันเลย
นี่ดู ถุงเท่าไหร่ตรงนี้ ถุง20
ไม่ของแห้งมาก
ระวังตกไอ้นี่มัน ไม่ดีอย่าไปเหยียบมาเหยียบตรงนี้ละเออ
มือเลอะเลยอ่ะ
ระวังระวังไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวมันหัก ก็ปลาดิ
เวอร์
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว พุทธังแคล้วคลาด
นู่นโยนไปถึงนู่น
ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด
กะละมังแคล้วค่ะ
ศัตรูภัยพาน วินาศสันติอ่ะโยนไป ล้างมือก่อน
เฮ้ย หมดแล้ว เขาไม่ต้องล้วงหรอกเราเลย เขาไม่ต้องล้วงเลย <laughs> ยังไง อ่ะจบปิดคลิป
ปิดคลิปตรงนู้นล้างมือก่อน ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาทำบุญ ทำทาน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับ ขอให้ทุกๆคนนะครับ พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ จริงๆไม่ต้องรอวันวิสาขบูชาก็ได้นะครับ วันไหนๆก็ทำได้ถ้ามีเวลาว่าง นะครับ ตอนนี้ศาสนาเสื่อมด้วย แต่ว่าอย่าให้เราเสื่อมตามศาสนา เราต้องฟื้นฟูศาสนาของเราขึ้นมาให้ได้นะครับ ให้ทุกคนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ มันศาสนาจริงศาสนามันไม่ได้เสื่อมครับ แต่บางคนต่างหากที่ทำให้ศาสนาเสื่อม เพราะฉะนั้นเราต้องไม่เป็นคนพวกนั้นนะครับ เราต้องทำศาสนาเราให้ดีขึ้น เราชาวพุทธนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์กด Subscribe ให้ผมด้วย หรือ อะไรมาก็ได้ คอมเมนต์อะไรมาก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากครับ ตามอำเภอใจ by BN Channel แล้วเจอกันใหม่จ้ะ